สวัสดีครับเป็นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม ครับ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีครับ มีข่าวน่าสนใจมากๆครับคุณสุกัญญา มิเกล ดาราดังที่ขึ้นเคยขึ้นเวทีกปปส.นะครับ มาวันนี้เธอกลับมาสนับสนุน ธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ ผมพาไปดูเลยนะครับบก.รายจุดครับ แบบยอดนิยมนะครับ สุกัญญา มิเกลนักร้องที่เคยขึ้นเวทีกปปส.ได้มากกว่าตัวและเขียนสนับสนุนการเคลื่อนไหวของนักศึกษา ที่สนามหลวงเมื่อวานนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีศิลปินอย่างวสันต์ สิทธิเขตและผองเพื่อนที่ออกมาแถลงการให้ประยุทธ์ลาออกและสนับสนุนข้อเรียกร้องของนักศึกษาครับ นี่ครับก็รูปคุณสุกัญญาก็ถ่ายรูปกับท่านอาจารย์ปิยบุตรด้วยนะครับผม ก็บก.รายจุดก็ทวีตเมื่อบ่ายโมงนี่เองนะครับบ่ายโมงยี่สิบเอ็ดครับ อันนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับซอขอเล่าจะโกรธแค้นเคืองอย่างไรให้ดีกันไว้ การชุมนุมของนักศึกษาเยาวชนก็เหมือนกับเบิกเนตรให้คนรุ่นก่อนรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นลุงรุ่นน้า ดำเนินวิถีม็อบด้วยกันอันนี้รุ่นของน้องๆเขานี่ฮะ นี่ครับคุณสุกัญญา <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงนะ มันเป็นไปได้ยังไงครับคุณสุกัญญานี่ เรียกว่าเป็นตัวแม่เลยนะ เอ๊ะนี่สุกัญญา มิเกลหรือเปล่าเหมือนแกขึ้นเคยกปปส.นะครับ ใช่เลยครับคุณสุกัญญานี่ ขึ้นเวทีกปปส.เลยนะครับ สุกัญญา มิเกลกับอุหฤทัยนี่เพื่อนกันเลยนะครับเนี่ยนี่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  สุกัญญา มิเกลสิบสี่กันยาศรัทธาต้องเกิดจากความรักคนปกป้องใช้วิธีบังคับให้รัก ก็เกิดอย่างที่เห็นครับการต่อต้านเมื่อถูกกดขึ้น นี่เขาบอกโหช็อกมากสุกัญญานิมิเกลนี่สลิมเลเวล เลเวลก็ระดับเดียวกับอุนะครับเป็นเพื่อนซีอุ เมื่อต้นปียังมาช่วยอุฝั่ง ด่าฝั่งประชาธิปไตยอยู่เลย ตอนนี้ตาสว่างแล้ว ถึงบอกว่าอย่าผลักไสคนต่างคนคิดต่างทุกคนเหมือนพร้อมตาสว่างกัน โอ้โหพระเจ้า สุกัญญา มิเกลครับ นี่ฮะอดีตดาราเจ้าของบทเพลงดีกันไว้ยุค เก้าสิบ สุกัญญา มิเกลวันนี้เลิกเป็นสลิมแล้วนะครับ นี่ครับจากกระปุกมานี่เลยครับห้าชั่วโมงที่แล้วครับ สุกัญญา มิเกลอดีต นักร้องดังกปปส.ย้ายข้างครับ มาร่วมชุมนุมด้วย จะโกรธจะเคืองกันอย่างไรใช่ไหมแต่ดีกันไว้ นี่เนี่ยผมจำประมาณนี้เพลงแกประมาณนี้นะฮะ ดูล่าสุดหน่อยครับ นี่ครับอาจารย์ศิโรตม์บอกสามชั่วโมงที่แล้วมวลชนกระหึ่ม ข้อเสนอทะลุเพดานอดีตนักร้องกปปส.สุกัญญา มิเกลร่วมชุมนุมฮะ โอ้โหพระเจ้าเป็นยังไงครับ ส่วนหนึ่งของความอยุติธรรม นี่ครับมติชนรายงานเหมือนกันฮะ อดีตนักร้องกปปส.ย้ายข้างครับ โอ้โหนี่มี นี่เอา เฟซบุ๊ก คุณสุกัญญามาเลยครับ โอ้โหพระเจ้า หากเดี๋ยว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  ตรงเอาไป เฟซบุ๊ก เธอเลยครับนี่ฮะ อุ้ย บอกหากหลาก ขวบปีที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าเราคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ความไม่ยุติธรรมในสังคม หากหลากขวบปีที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าเราโต้แย้งอะไรไม่ได้หากหลากขวบปีที่ผ่านมา เราถูกยึดโยงด้วยคำว่าฝ่ายเราขอเดินตามที่เราเห็นควร ตามครรลองประชาชน ที่เราเป็นเพียงเสียงหนึ่งไม่ต้องการเห็นรัฐประหารอีกแล้ว เราไม่ขอความเป็น เราให้ใครพันธนาการเป็นฝ่ายของใคร เพราะชีวิตของเราความคิดเป็นของเราหัวใจเป็นของเรา เสียงหนึ่งเพียงครึ่งเสียงเล็กๆเพียงหนึ่งเสียงมันคงไม่ยิ่งใหญ่สำหรับประเทศนี้กำมัง แต่สำคัญมากสำหรับชีวิตของเราที่เป็นแค่เล็กๆที่คนทำมาหากินในสังคมเบี้ยวๆเท่านั้นเอง ใครจะคิดเอาไปอย่างไรใครจะด่าอย่างไรมันก็ไม่ว่าจะเป็นคนเคยรักหรือคนไม่รัก เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านแต่เราขออนุญาตร้องขอ หากใครไม่ชื่นชมหากใครไม่เข้าใจลบเราออกจากความเป็นเพื่อนสนิทได้เลยเคารพกัน โอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับ นี่อย่างที่น้องเขาเขียนนะครับคนเมื่อกี้เขาบอกนี่ระดับเลเวลอุเลยนะ นี่ครับไม่อยากเห็นรัฐประหารอีกแล้วสุกัญญา มิเกลรับ ร่วมม็อบ สิบเก้า กันยาเคยเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้มีความอยุติธรรมในสังคมครับ โอ้โห นี่สแกนดูครับ สุกัญญา มิเกลครับทุกคนงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยนะ สุกัญญา มิเกลมาม็อบครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเราต้องไปดูใน YouTube นะแฟนรายการ แล้วก็ต้องสุกัญญา มิเกลนะ สุกัญญา มิเกลลอง search ดูครับ มีคนเขียนเอามานะ สุกัญญา มิเกลกปปส.
สุกัญญา มิเกล รับงานเสริมไม่ได้เจอหน้าลูก สุกัญญา มิเกลแต่งงานกับรักเพศเดียวกัน ผมเคยเห็นแกขึ้นเวทีเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะครับกำลังสแกนดูนะครับแฟนรายการเนี่ย สุกัญญา มิเกลยังขึ้นเวทีพันธมิตรเลยนะ
น้องก็ทำอย่างนั้นมาตลอดแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เมื่อกี้นี้แมสเสจดีแล้วโดนทำร้าย
นี่นี่แกขึ้นเวทีพันธมิตรนะ นี่ยัง Shutdown Bangkok อยู่เลยนะครับเนี่ยเกาะติด Shutdown Bangkok ปีหนึ่งสี่หกปีที่แล้วนี่ฮะ
T R Y นะ try
นี่
ความพยายาม เราชอบเอามาล้อเล่น พยายามอยู่ที่ไหน พยายามก็ ใจ
สุกัญญา มิเกลครับแฟนรายการ มาวันนี้เปลี่ยนข้างแล้วครับ ทุกคนช็อกมากนี่ฮะ นี่ครับ ช่วงสุดนี่กับสุกัญญา มิเกลนี่ก็เหมือนกันนี่ฮะเนี่ย สิบสองเดือนเจ็ด
อันนี้เดี๋ยวต้องเป็น
สิบสองวันที่เจ็ด
ให้กับ ออริโอประมาณสามคน
ครับผมแฟนรายการครับก็ นี่คือข่าวของคุณสุกัญญา มิเกลที่เคยอยู่กับปปส.ครับ วันนี้ก็มาแบบเงียบๆนะครับ มาเงียบๆโอ้โหถ่ายรูปกับอาจารย์ปิยบุตรด้วยทั้งที่ ทั้งที่ แกนี่ก็ระดับเลเวลอุ คุณอุเลยนะครับเนี่ยสลิมเบอร์รองจากอุหฤทัยสุกัญญา มิเกลเบิกเนตรแล้ว นี่ครับโอ้โหพระเจ้า ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม ครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ ผมชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ